แข็งขนาดนี้มันยังเจาะได้ขนาดนั้นน่ะ
พี่น้องเดี๋ยวสื่อมวลชนไปที่จุดแรกเลยนะตรงระเบิดนะ
จุดที่ระเบิด หลุมระเบิดอะค่ะ
ไอ้จุดที่มันระเบิดเป็นจุดหมอดูแล้วมั้ง
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปชี้แล้วกันนะบอล กล้องมา เราจะภาพเราจะดูว่าตรงนี้ยืนตรงนี้ตรงนี้มุมนี้เดี๋ยวเราถ่าย ว่ามีลูกระเบิด ชนิดไหน อ่า และเสื้อผ้านี่เป็นของคนบาดเจ็บไหมตำรวจ
พบเศษชิ้นส่วนของสะเก็ดระเบิดนะครับ ซึ่งอันนี้พิสูจน์แล้วน่าจะเป็น ลูกระเบิดขว้างชนิดสังหารนะครับ แบบ เอ็ม หกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งลูกระเบิดชนิดนี้นี่ก็มีรัศมีจากกันประมาณ สิบห้า เมตรนะครับ แล้วก็มีการถ่วงเวลาเนี่ยประมาณ ห้า วินาที
เพียงพอนะครับ
ประเด็นสำคัญเนี่ยคือพยานหลักฐานเนี่ยต้องเก็บทันที ถ้าไม่เก็บทันทีเนี่ย มันก็จะไม่ครบถ้วน ไม่ครบถ้วนแล้วก็ไม่น่าเชื่อถือ และตอนนี้มันมีความสับสนตั้งเยอะแยะ เช่น ตกลงมาเป็นระเบิดอะไร
อืม
คำตอบคือหากระเดื่องสิ ถ้า M M ยี่สิบหก หาสะเก็ดสิ ถ้าเป็น เอ็ม ยี่สิบหก มันใช้ทั่วไปหมด หาสะเก็ดหาทุกๆอย่างมาวัดขนาดหลุม แต่อันนี้ปรากฏว่ามันยังไม่ได้เข้าที่เกิดเหตุเลย แล้วเอาไปสรุปเนี่ย เราก็มองว่ามันจะสร้างความสับสนหนักขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นวันนี้มาไม่เก็บ มา ในฐานะกรรมการสิทธิ์ กรรมการสิทธิ์ก็จะมาเป็นกันชน เพราะว่าประชาชนก็ไม่ไว้ใจ เพราะอะไร เพราะว่ารถสองคันเนี้ยทางไหนก็ไม่รู้อ่ะนู่น อ่า มันมีกระสุน ซึ่งมันต้องเก็บ อ่า แล้วจะเก็บยังไง ประชาชนก็ไม่ไว้ใจให้ตำรวจเก็บทีมเดียว ก็แค่มาเป็นพยานแล้วให้เขาได้เห็นว่ามีอะไรอยู่ ไม่ได้ยัดเยียดหรือไม่ได้รู้
แต่ที่เกิดเหตุไม่มีกระเดื่องไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นส่วนของระเบิด
ไม่รู้ไง ก็ไม่รู้เลยไง เพราะไม่มีใครเข้า
ไม่มีก็คือหลังเกิดเหตุไม่มีใครเข้ามา
ไม่มีใครเข้า
ตอนนี้ก็ไม่ไม่ไม่เห็นอะไรแล้ว
ใช่ไหมเข้าใจประเด็นนะ คือหมอไม่ได้ไปฟัดตำรวจไม่ได้อะไรเลย
อันนี้ก็ นี่มีนี่นี่แล้วก็นี่อยู่หน้า นี่น่าจะมีกระสุนฝังอยู่ฮะ
มีมีฮะกระสุนไม่ทะลุ
เออ น่าจะอยู่ในนี้
ตรงนี้ไม่ตรงนี้ไม่ทะลุมันยังฝังอยู่ในนี้ก็ต้อง
อ่าน่าจะ ก็นี่
ใช่เขา เขาก็เกรงใจแต่มันมี
แน่นอน
สองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์